โอ้ยควายถึงเล่นเดียว
เหี้ย <laughs> ตามึงโบแล้วดู
อ๋อ
ตามึงโคตรโบเลย
<laughs> กูเห็นละเหี้ยอะไรเอามา
<chuckles> โอ้ยเหี้ยโอ้ย
เอามา เหี้ยหลบไปเยอะมาก
เออ <laughs>
อย่าทำให้กูโม
เฮ้ย ไอ้บิ๊กมึงหลบดิไอเออ มึงไอ้ควาย
เออกูทำอยู่ใจเย็นใจเย็น
ไม่กล้า เพื่อนไอ้บิ๊กเอาไปเพื่อน
สับให้
น้อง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 
โอทูดิ
อ๋อกูก็สับให้อยู่ไง
เออสับแล้วส่งมา สับแล้วส่งมาเออกูโยนให้กูโยนให้
แม่งเล่นไม่ถนัดเลยว่ะไอ้เหี้ยต้ามึงแย่งไปอ่ะไอ้สัตว์กูเล่นไม่ถนัดเลย
ยุ่งเว้ยกูแม่งเล่นโหด
โดน กูโดนสาวสาวตุย
ไอ้บิ๊ก เดี๋ยวกูชน
ยกไปเสิร์ฟดิยกไปเสิร์ฟยกไป
กู
หนีบัก
เสิร์ฟมัน
เก้าเจ็ด ไปดิ
เฮ้ยมันใส่จานแล้วมึง
มึงจะดันกูหาแม่มึง
ชนแม่ง
บัก
เอามาดิเอามาดิสัตว์
กูจะส่ง
ก็ไปส่งสิใครห้ามมึงอะ
บักตาบวม
แม่งเอ้ย โซแฟมิลี่เอ้ยเหี้ยไม่ อ้าวล้างจาน
อ๋อล้างจานล้างจาน
เออ ล้างต้องล้างด้วยวะ อ๋ออยู่เอาไป
ไม่กูไม่ให้
โอ้
<laughs>
<laughs>
หลบหลบหลบ
เฮ้ยบักตามันจะไม่ติด
เฮ้ยมันโง่อย่างนี้
มึงโง่ไหมต้า
กูขอเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรหัวหอมซอยเหรอ
กูขอเอง
เออสอนซอยไป
ซอยพ่อมึงใหญ่ขนาดนี้
<laughs>
มึงช่วยวางเถอะกูไหว้ละ
มันวางยังไงวะอ๋อนี่ไง
มันคุยเลยมันยังไม่สุก มันยังไม่สุก
เฮ้ย
เห็นไหม
งานอยู่เป็นทรงอยู่ น้ำลายเต็มตัวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตาบูด
<laughs> เฮ้ยกูลืมหยิบ มึงไม่มาช่วยสับเลยนะไอ้เหี้ย วางอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ มึงเลิกวางนี้ไอ้เหี้ยเต็มครัวแล้วเนี่ย
<laughs>
แม่งหัวหอมหรือเมลอนก็ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยร้านเราทำเหี้ยอะไรอะมึงดูดิแม่งมีแต่วัวหอม
<chuckles>
<laughs>
เอาไปเอ้ยมึงจะเอาไปเททำครัวเลยล่ะ
กูไม่ได้จะไปเทกูจะวางจานหยิบดิ
อ๋อ
หยิบเอาดิ
<chuckles>
เออ
เออ แค่นั้นแหละยากตรงไหน
มึงต้องคุยแล้ว ต้องคุยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมึงออกไปดิเลย นี่ นี่เลย
เลิกชวน
นี่เลย
เลิกชวนกูดิเลิกชวนกูดิเลิกชวนกู อ่ะแล้วก็เอาไป
มึงเอาใส่จาน
แล้วมึงไงขวา มึงสับดีๆ <laughs> มึงจะชนกูเหรอพ่อ
เอาใส่ไม่ได้อ๋อลืมสับ
เอาสับก่อนสับก่อน
ไอ้
เฮ้ยเราจะเสียตังค์
เอาทำที่ไอ้เหี้ยเสียเวลา
ทำพ่อมึงอะมึงยังไม่ช่วยเพื่อนเลย
มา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 เอาไอ้เจ้า
สัส
เลิก
ดี
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วไอ้ควายอย่ามาโง่
อาจารย์ออกมาอาจารย์ออกมาอาจารย์ออกมา
เฮ้ยเราขาดทุนนะไอ้เหี้ย100 เหรียญยังขายไม่ถึงเลย
โอทูโอทูเอาไปโอทูไปโอทูไป
มึงเป็นเหมือนควาย พวกมึงรู้เปล่าว่าร้านอะ มัน
มันฝรั่ง
โอ้ยังไม่ได้ร้อยเลยเฮีย
เราข้ามเลยไปไอ้พวกนี้เราได้แล้ว
ช่างแม่มันกูไม่อยู่แล้ว
ไอ้นี่ด่านอะไรวะโอ้ คนเดิน ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
อ๋อลืมมา
เออเหี้ย ไอ้เหี้ยเชฟขาตาปูดไอ้เหี้ย เอามะเขือเทศก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยถือจานแบบพ่อ พ่อมึงเป็นจานนะไอ้สัส ชนหาพ่อมึงชนนิดๆหน่อยๆไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่
กลับแล้ว
<laughs> มะเขือเทศ
มะเขือเทศเหรอเอามะเขือเทศมะเขือเทศ
มะเขือเทศ มะเขือเทศ
ภาพแม่งโคตรขี้อะไม่รู้ เดี๋ยว
แต่กูดูในคลิปมึงก็โอเคนะ
เอาเหรอเออเดี๋ยวกูต้องไปลง
เออ
YouTube แล้วทำไมมะเขือเทศอ๋อ
เฮ้ยแล้วมึงยืนทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเด็กฝึกหัดมันทำอะไรอ่ะ
ไอ้เคียต้ามึง บักแค่วอง โอ้
จะ ดูแม่ง AFK ดี
ตา
แม่เรียกไปนอนเหี้ย
แม่เรียกไปนอน ดูทรง ตา
Come back come back
อ๋อเอาหั่นหัวหอมดิ
ได้ได้
เฮ้ยมันไม่แล้ว เฮ้ยมึงเอามามึงอย่ามึงไอ้ควายจานสะอาดมีไม่ใส่นี่เหี้ยจะใส่จานสกปรก ส่งเอง กูล้างจานให้
เออล้างใจไปล้างไปล้างไปล้างไป มันยังใส่มะเขือเทศไม่เสร็จเลย
ให้มันต้ม ควายเอ้ย
ใส่มันเสร็จดี
มึงดูเด็กใหม่ร้านมึงนี่
มึงจะ มาแค่วงเนี่ย ไป
กูหันเองกูหันเองกูหันเอง อ่าแล้วกูเอาไปใส่ในนี้ อ่า
เออ โยนทิ้งเลย โอ้ยมึงเดิน
นึกว่า
ไม่เป็นไงวะ
มาเอามาเอากวางไว้กวางไว้เอา
อ่า
ต้นตีนอะไรป้า เฮ้ยมันจะระเบิด หยิบดิ
เออมึงหยิบดิ
หยิบ
เออ จะ วาง เฮ้ย
มาหั่นกูวางไว้ให้หมดแล้วมาหั่นเร็ว
ไปหั่นดีไอ้ดีเด็กใหม่
เออเอาบอกมันดิ
ไม่หลบไปดีแม่
<chuckles> โอ้ยพี่ใจเย็นพี่
ถ้ามันเล่น
เอาพี่ต้อง
อ่ะ
ถ้าบอกที่กูตามดาวน์โหลดอะมันจะเล่นแบบคนละเครื่องเลยเว้ยคือมันจะไม่แบบไม่อยู่ในเครื่องโอทูไม่กระจุกอะ เข้าใจไหม
<laughs>
เข้าใจไหมมันจะไม่กระจุกอะ
ไม่เข้าใจ
<chuckles>
แย่งหั่นเลย ถ้ามึงไปหั่นอันอื่นดิควาย
<chuckles>
จนกูนะไม่ซุปหัวหอมมันสุกไหมวะ
ใส่
มึงใส่ไปดิ
ล้างจานล้างจาน
หั่นเสือกไม่ใส่กูหั่นหัวมึงแทนไป
<chuckles> อยู่
ไป
ไปเสิร์ฟดิ ไป
ไป
เสิร์ฟดิมึงถือทางดับเพลิงมาหาพ่อไง
<chuckles>
เสิร์ฟ
เตรียมเตรียม
<laughs> ตีนี้ไม่
เอ้ย
ไม่กลัวที่พ่อมึงจะตายไม่เลย
อ๋อมันส่งแล้วมันยังไม่ได้เหรอมันส่งแล้วยังไม่ได้เหรอเอาดิ
ก็กลัว
เอาไม่ใช่ใส่อันนั้น ทำไมมึงทำคุยวะ
<chuckles>
ไอ้ตา
<chuckles>
ดูค้าจะไม่พอใจ
แย่งหาพ่อ
<chuckles> เอ้า
เอาลด10 บาทเดี๋ยวกูใส่ถังดับเพลิงให้แม่งแดกแม่ง
แล้วก็หยิบชิปแล้วก็ไปใส่ อ๋อ
ไอ้ตามันผิดสูตร
<chuckles> กลัวด้วย อร่อยเหมือนกันแหละ
ไม่อร่อยสัตว์ลูกค้าไม่ต้องการ
อย่าเสิร์ฟนะอย่าเสิร์ฟนะทำผิดอย่า
ไอ้นี่
โอ้ย
คนกู
ขัดขวางโลกไหวเย็บแม่
<chuckles> ไปดิ
ขวาง
โห132ร้านกูแม่งขาดทุนชิบหาย แค่มีควายในร้าน
<giggles>
แม่งวางของอะไร
อร่อย
<chuckles>